วันนี้เราถึงที่เกาหลีกันแล้วดูสภาพหลังจากที่เดินมาสักพักเราจะพามาคาเฟ่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีนะคะ ในช่วงสงกรานต์วันหยุดสงกรานต์เนาะ เราตัดสินใจมาเที่ยวเกาหลีกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Seoul แล้ว แล้วก็มานั่งอยู่ที่คาเฟ่นะคะสำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราอ่ะจะเที่ยวใน Seoul กันเป็นหลัก ก็จะไปคาเฟ่ต่างๆ ไปที่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตอนนี้มีที่ไหนน่าไปบ้าง เดี๋ยวให้ดูที่แรก นี่ค่ะ สวยนะบรรยากาศดีเลยร้านนี้ วันนี้มีลมค่ะ แล้วก็หนาวมากๆ ตอนนี้เรากำลังจะ นั่งรถเมล์กลับไปที่สถานีฮงแดกัน เพราะว่าเราเดินออกมาไกลแล้วก็ขี้เกียจเดินกลับแล้วนะคะ ก็เลยจะใช้รถเมล์กัน ตอนนี้รอรถเมล์อยู่ไปที่ รถที่ต้องการ สายที่ต้องการ ร้านถัดมาค่ะ ร้านดูมินิมอลมากนะคะ แล้วก็ สบายๆอยู่แถวยอนนัมดงนะคะ อันนี้ก็สั่งเป็นตัว ลาเต้มา 5,500 วอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ชีสเค้กนะคะ อันนี้ 7,000 วอนค่ะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินไปแถวฮงแดกันนะคะนี่อยู่เส้นยอนนำดง บรรยากาศ ลมแบบลมเย็นมากๆ วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ แต่ฟ้าครึ้มเลยนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าพายุมีพายุเนาะ แต่ว่าฝนไม่ตกเนาะ แต่ว่าฟ้ามืดเลย ตามไหมคะ
หนาวมาก ลมแรง
ลมแรงมากจ้า ตอนนี้ทุกอย่างเขียวไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เห็น อะค่ะ คาเฟ่นี้ จริงๆที่เนี่ย มีมุมสวยก็คือเป็นมุมซากุระข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ยังเหลือไหม เพราะวันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะร้านนี้เข้าไปเลยจ้า วันที่มานะคะ ลมแรงมากเนาะ มันทำให้ ดอกน้องร่วงเต็มไปหมดเลย มุมที่คนไปถ่ายรูปกันก็คือมุมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายแต่ว่าอาจจะไม่สวยแล้วเนาะเพราะว่าน้องร่วงหมดแล้ว แต่ก็เดี๋ยวลองดูรูปกันนะคะ
ช็อกโกแลต
เราไม่อยากกินกาแฟเราเลยสั่งช็อกโกแลตมา เราชอบแก้วเขา น่าเก็บแก้ว
เก็บอยู่
วันนี้ฟ้าครึ้ม อีกแล้วค่ะ มิงดงวันนี้ค่ะ ตรงนี้เคยเป็นยูนิโคลมาก่อน ตอนนี้ไม่มียูนิโคลแล้ว แล้วก็เราว่าแบบ หลังจากโควิดอะที่นี่เปลี่ยนไปนะคะ คือร้านต่างๆหายไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือไอ้ตรงกลางที่มันเคยมีร้านขายของต่างๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีแล้วแล้วเนี่ยถ้าดูอะค่ะ คือหลายๆร้านนะปิดไปเลยเจดีที่เคยอยู่ตรงเนี้ยก็ปิดไป หลังจากที่เมื่อกี้เราไปมิงดงนะคะ เราก็เดิน ตามทางใต้ดินมา เขาบอกว่ามันสามารถเดินมาถึง City Hall ได้เลย อันนี้เพิ่งรู้ จริงๆมันอาจจะมีนานแล้ว ตอนนี้เราก็เลย ตัดสินใจไม่ขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนหลายสายเราก็จะมา City Hall ได้ ตอนนี้ก็คือเดินมา City Hall นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปโผล่ตรงไหน ก่อนเข้าที่พักนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เรามากินบ่อยมาก ที่แบบมาเกาหลีทุกครั้งแล้วก็พักแถวนี้ก็จะแวะมากินร้านนี้กันนะคะ เป็นร้านวาฟเฟิลเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย ราคาก็อย่างวาฟเฟิลเนี่ยก็จะประมาณ3,900 วอนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบ plain เนาะถ้าแบบเป็นรสต่างๆอะไรเงี้ยอย่างถ้ามีสตรอเบอรี่เนี่ย9,500 วอน คือเราเห็นคนเกาหลีมากินเยอะมาก เราก็เลยมาลองเนาะยังไงถ้าใครมาแถวนี้นะคะ มาลองได้ นี่ค่ะ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่ที่เราสั่งแล้วก็วาฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวลองชิมแล้วมารีวิวหน่อยนะ ฝากด้วย <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เราอยู่แถวที่พักเนาะก็คืออยู่ข้างๆ พระราชวังเลย มุมนี้คือเราเคยมาแล้วรอบนึง คือตรงนี้มันเป็นแบบว่าใบไม้เปลี่ยนสีหมดเลยคือสวยมาก แต่ตอนนี้ก็คือ เขียวมาก แถวๆที่พักเนาะก็จะมีร้านข้าว แบบมีร้านขนมมี Cafe อย่างเงี้ยค่ะ มีอาหารเยอะแยะอยู่ อ่ะเดี๋ยวถึงที่พักแล้วค่ะเราพักกันที่นี่เลย สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็ยังฟ้าเน่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูฟ้า วันนี้เราจะไปแถวไหนกันบ้างคะ
จะไปแถว Seoul Forest ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแถวแถวโบสถ์แถวนี้กันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูว่ามุมที่เราจะไปถ่ายรูปกันเป็นยังไงนะคะ
เหมือนโบสถ์มันจะอยู่เฉียงๆจากโบสถ์ เราต้องบิดเนี่ย
แล้วค่ะ Cafe แรกแถวแถว Seoul Forest นะคะ จริงๆอ่ะคือสามารถนั่งมาลงที่สถานีนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้อีกทีหนึ่งกว่าอ่านไม่ถูก แล้วก็จะมาเจอ Blue Bottle สาขานี้ก่อนเลยนะคะ นี่กันค่ะ พอเดินเข้ามาในร้านนะคะ ข้างบนจะเป็นแบบ เป็นโรงคั่วเนาะเป็นเครื่องคั่วต่างๆตัวร้านจะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราพาลงเดินลงไปดูเนาะว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือบรรยากาศในร้านค่ะ เราสั่งเครื่องดื่มตรงนั้นนะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้ แสงดีมาก บรรยากาศดีมากเลย เห็นแค่ลมก็รู้แล้วว่าอากาศนั้นเป็นอย่างไร Cafe ถัดมาค่ะ ร้านนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน อ่านไม่ออกว่าชื่ออะไร แต่เดี๋ยวขึ้นให้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ร้านน่ารักมากเลย ดูสิ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอป้ายนี้แล้วก็ มี สามตัวนี้คอยต้อนรับ ร้านดีนะ อันนี้คือบรรยากาศในชั้นหนึ่งหลังจากที่เราสั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราที่นี่มีหลายชั้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละชั้นว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนเมนูที่เราสั่งมา อันนี้เป็น signature ของเขาที่มีเฉพาะช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกัน แล้วก็เป็นเค้กแครอทเนาะ เดี๋ยวเราลองชิมกัน อันนี้ขึ้นมาชั้น2นะคะ บรรยากาศ ตรงนี้โอเคเล ดูดี อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบเครื่องสำอางเขามีเครื่องสำอางขายด้วยเนาะ แต่มุมนี้ดีเลยอ่ะ สวยเลย อันนี้ชั้น3นะคะ พอขึ้นมาจะเป็น outdoor หน่อย แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้ แต่ตอนนี้คือเขาปรับปรุงอยู่เนาะ วันนี้เขาไม่ให้ขึ้น rooftop เศร้า บรรยากาศ ก็จะมีมุมตรงนี้ แล้วก็มี มุมนี้ หลังจากที่เราไป Cafe เมื่อกี้มานะคะ คือข้างๆมันจะมีสวนสาธารณะอยู่ เราก็เห็น มีดอกไม้ เราก็เลยเดินมาเพื่อที่เผื่อได้มุมถ่ายรูปกันเนาะ บรรยากาศดี Cafe ถัดมานะคะ นี่เลยค่ะ เราจะมาที่นี่กัน A2B นะคะ อยู่ไม่ไกล อยู่แถวๆออนเนียนสาขาแรกเนาะ ทำไมถึงมาที่นี่ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นร้านของยูทูบเบอร์เกาหลีที่ตามอยู่ แต่ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ
อุ๊ย
อ่านชื่อเขาไม่ออก
อ่านชื่อเขาไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันค่ะ
เข้าไปก่อนได้ หรือว่าจะรอ
จะลองกันก็ได้ นี่คือเมนูที่เราสั่งมาค่ะ มี เป็นกาแฟนะคะ อันนี้ที่แบบไม่ใช่กาแฟ น่ากินมากเลยดูสิ แล้วเขาก็ให้อันนี้มาด้วย ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน Seoul Forest แล้วค่ะหลังคือถ้าเป็นพวกซากุระเนี่ยร่วงไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่เราจะได้เจอที่ Seoul Forest คือดอกทิวลิป ที่เขาปลูกไว้คือเยอะมากสวยมาก ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะ ครั้งที่แล้วที่เรามาคือซากุระกำลัง full bloom แต่จะไม่เห็นน้องๆนะคะ แต่วันนี้คือได้เห็นน้องๆเลยสวยมาก เจ้าดอกทิวลิปของเรา ตอนนี้เราอยู่กังนัมนะคะ จะมาคาเฟ่นี้กัน คือเราเดินขึ้นมาจาก ตรงนี้กัน คือชันมากนะคะ เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้อ่ะไปเข้าไปในร้านกัน สรุปร้านเมื่อกี้ปิดจ้า ของหมดปะหรืออะไรสักอย่าง
ร้านกาแฟ
คือไม่มีละปิดละ คือร้านเปิดเข้าไปได้นะ แต่ว่าเขาเขียนป้ายหน้าร้านว่าประมาณว่าของหมดแล้วปิด เจอกันอีกที3 เมเลย ก็อดไปนะคะ ไปที่อื่นต่อ ตอนนี้เรากำลังจะไปกังนัมกัน วาร์ปมาตอนเย็นกันเลยนะคะ เพราะว่าเราไปคาเฟ่ที่กังนัมเสร็จก็คือที่บอกว่าคาเฟ่ปิดนะคะ ก็หิวข้าวกันเนาะแล้วก็มากินข้าวที่ฮงแดแทนนะคะวันนี้กำลังจะกลับที่พักแล้ว อันนี้ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืน คือที่เนี้ยที่ฮงแดยังไม่ได้เงียบมากเนาะก็คือยังมีพวก คนที่เป็นคนเกาหลีเองอะเดินอยู่ ไม่เหมือนที่เมียงดงที่เราไปเมื่อวานที่ค่อนข้างเงียบเลยเนาะ เนี่ยก็คือคนพลุกพล่านอยู่เหมือนเดิม แต่ก็จะมีบางร้านบ้างที่หายไป แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่เมียงดงนะคะ อากาศตอนนี้อุ่นขึ้นมาละ ถ้าเทียบกับเมื่อเช้าที่แบบหนาวมาก
Getting started. When you must get colder and the rhythm's got you falling behind.
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้ฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วก็มีแดดแล้วด้วยค่ะทุกคนดูดี เฮ้ยตามพยากรณ์เป๊ะๆเลย ดู สวัสดีหน่อยค่ะ ไม่สนใจเลยอะ <laughs> ร้านแรกของวันนี้นะคะ อยู่แถวอังกุกเนาะคือที่มาร้านนี้ร้านแรกเพราะว่าร้านเนี้ยเปิดเช้าที่สุดเปิดตั้งแต่8โมงเช้าเลยสำหรับใครที่แบบว่าหาคาเฟ่นั่งตอนเช้าๆหลายๆร้าน ใน Seoul นะคะ จะเปิดประมาณ 11โมงเลย แต่ว่ามีที่เนี่ย เปิด8โมงเนาะสำหรับการมาเที่ยวแถวๆย่านเมืองเก่าแถวนี้นะคะ แถวพระราชวัง อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศที่ร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้มีแดดด้วยก็เลยอากาศแบบแสงดีแสงสวยมาก ใครมาแถวนี้ตื่นเช้านะคะ แวะมาที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันอีกทีนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ มาค่ะ Cafe ถัดมานะคะ ในย่านเดียวกันนะคะ ก็คือ Cafe นี้เลย mood ดีมาก คือก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอีกชื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเปลี่ยนมานะคะ แต่ว่าทรงร้านหรือก็ mood ร้านต่างๆเหมือนเดิมเลยไปค่ะ เข้าไปดูในร้านกัน วันนี้แสงดีมากเลย อันนี้เรามาตอนเช้านะคะ แสงดีมากเลย อันนี้ดูข้างใน สวยมากทุกคน ร้านนี้แนะนำเลย ตอนที่เรามายังไม่มีคนมาด้วยเนาะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดนะคะ อันนี้ถึงขั้นต้องถ่าย แต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่เป็นเห็นไหมขนม มันเป็นสโคนนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งเพลนมา มันอร่อยมากสำหรับร้านนี้ ใครมาแนะนำเลยอันนี้ อร่อยจริงๆ ชอบนะ คือมันเหมือนจะแบบแข็งๆแห้งๆอ่ะ แต่พอกินไปแล้วแบบเอ้ยอร่อยอ่ะ อันนี้ก็เลยดูให้ดูในสภาพที่แบบใกล้หมดแล้ว อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านค่ะ กับฟ้าสีฟ้า เย่เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไป Cafe ถัดไป ขอกินข้าวก่อน เพราะว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วเนาะ ไปกันค่ะ สำหรับใครที่มาอังกุกนะคะ แนะนำร้านนี้มากินหลายรอบแล้ว มาครั้งที่แล้วก็กิน ครั้งนี้ก็มากิน อันนี้เมนูนี้ 5,000 วอนค่ะ น่ากินมากๆ เป็นแบบราเมง เป็นมาม่าเนาะ แต่แบบว่ามีซีฟู้ดด้วย ร้านอยู่ใกล้ๆแถวๆสถานีอังกุกเลยค่ะ อีก Cafe นะคะ เราจะพาขึ้นไปดูว่า อ่านว่าอะไรอะ ทึงเหรอ ทึง ก็คือขึ้นบันไดไปนะคะ ลองไปดูกันค่ะ โอเค Cafe อยู่ที่ชั้น7นะคะทุกคน เมื่อกี้เราตอนแรกเราเดินขึ้นบันได เปลี่ยนใจ มากดลิฟต์แทน ในลิฟต์ก็จะมีบอกนะคะว่า Cafe อยู่ตรงไหนมาแล้ว ว้าว มากเลยค่ะ ไปค่ะ Cafe อยู่นี่ เข้าไปกันค่ะ หลังจากที่เราลงจาก Cafe นั้นมานะคะ เราจะไปอีก Cafe หนึ่งแต่ว่าอันนี้คือด้วยความที่ถ้าเดินจากอังกุกอะค่ะจะค่อนข้างไกลเนาะ เราเลยนั่งรถไฟฟ้ามาลงอีกสถานีหนึ่งนะคะ ข้างๆกันเลยถัดอีกหนึ่งสถานีก็คือเคียงบุงกุกนะคะ มาลงแล้วก็กำลังจะออกไปนะคะ ออกที่ประตู1หรือประตู2ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปถึง Cafe กันแล้วเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงค่ะ คือตอนนี้เรากำลังหา Cafe ที่ที่เขาให้ไว้ก็คือ บ้านเลขที่9-2แต่เราเจอปัญหาก็คือ ตอนนี้เราเจอบ้านเลขที่5แล้วก็กระโดดมาที่11เลย คือเราอะหา9ไม่เจอกัน
มันอาจจะเคยอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
เออหรือมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันหายไปอะ เจอแล้วค่ะ คือจริงๆก็คืออยู่ตึกข้างหน้านี่แหละ แต่ว่า มันเป็นชื่อภาษาจีนเนาะ เราก็เลยไม่รู้ แต่อันนี้ประทับใจข้างๆ ไม่รู้ว่ามันคือจิ้ง อันเนี้ยมันคือจิ้งจกหรืออะไรอะ <laughs> หรือปลาที่เป็นมือจับ
จิ้งจกเหรอ
จิ้งจกใช่ไหม
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลจิ้งจกอะไร
นี่ อันนี้คือร้านที่เราจะไปนะคะ อยู่ชั้น3เดี๋ยวเรา ต้องขึ้นบันไดไปดูกันค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะ มุมนี้คือแบบที่สุดมาก อ่ะ มาดูเมนูอาหารกัน อันนี้เราสั่งมา3อย่างที่นี่นะคะ ก็คือเครื่องดื่มจะนับเป็น1หมายความว่าถ้า เรามา2คนเนี่ย เราจะต้องสั่งเครื่องดื่มอย่าง2อย่างไม่รวมกับขนมนะคะ ขนมเนี่ยอันนี้แยกไม่นับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ย อย่างน้อยคุณต้องสั่งอย่างน้อยคนละ1เมนูสำหรับเครื่องดื่มค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นมิ้วมานะคะ เดี๋ยวมาลองดู ตัวนี้อันนี้เขาบอกว่าเป็นขนมที่เป็น ตอนแรกเราคิดว่าเป็นเลมอนเค้ก แต่ว่าเขาบอกมันเป็นเกาลัดนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูอีกทีนึง ส่วนนี้เป็น signature ของที่ร้าน ยังไม่ได้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เรื่องเมล็ดเอธิโอเปียมาใช่ปะ
อืมมั้ง
อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู กันอีกทีนึงนะคะ อันนี้น่ากินมากตัวนี้ หลังจากที่เราไป Cafe กันมาแล้วนะคะ เราจะมาเดินซื้อของกันด้วย คือมีกระเป๋าที่อยากได้เราเคยสั่งไปแล้วครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าอยู่ที่ DDP นะคะ ก็เลยมาเดินหากัน แต่ตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนเนาะ เพราะว่าในที่ของร้านนะคะ ไม่ได้บอกไว้ว่าอยู่โซนไหน กำลังเดินดู อันนี้คือบรรยากาศ วันนี้แสงดีมากค่ะ Cafe ถัดมาเราจะมา Cafe นี้เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ชื่อร้านอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านกัน ใช่ นี่ เข้าไปตรงนี้แสงดีมาก อันนี้ร้านนะคะ แสงตอน4 โมงเย็นคือสวยมาก เราแนะนำให้ทุกคนมาตอน เย็นนะคะ แสงดีมากทุกคน นี่ค่ะ สถานที่ถัดมาที่เราจะมากันนะคะ ก็คือริมแม่น้ำฮานมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนะคะ ก็คือใกล้พระอาทิตย์ตกละ ประมาณ5 โมงกับ6 โมงแล้ว เดี๋ยวเรามาให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆกัน นี่ค่ะทุกคน กับมุมเดิมค่ะ มุมนี้ วันนี้จะออกไปคาเฟ่เป็นวันสุดท้ายของทริปนะคะ ดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาแวะซื้อวัฟเฟิลกันก่อน ร้านที่มาทีไรคิวยาวทุกทีนะคะ ถ้ามาตอนเช้าๆเดี๋ยวจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านที่มากินประจำนะคะ ร้านคุณป้านี่เนาะเมนูก็จะประมาณนี้แต่ละวัน อันนี้เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ ก็คือร้านนี้อยู่ข้างๆประตูเข้าราชวังเลย จะอยู่ข้างๆร้านวอฟเฟิลนะคะ ร้านค่ะที่มาวันนี้นะคะ ชื่อ Roll Coffee Stand ค่ะ ที่อยู่แถวแถวเดียวกับร้าน Blue Bottle สาขาที่อยู่ใกล้ๆ Seoul Forest นะคะ วันนี้แสงดีมาก แล้วก็ร้านดีมาก ที่สำคัญร้านนี้ราคากาแฟถูกมากๆ แค่ 2,200 วอนเองค่ะทุกคนสำหรับอเมริกาโน่แล้วก็ไอซ์ลาเต้เนี่ยอยู่ที่ 2,800 วอนคือถูกจริงๆ อันนี้บรรยากาศข้างๆร้านนะคะ ก็คือจะเป็น Coffee Stand เนาะอยู่ตรงนี้นะคะนี่แถวนี้ถนนเส้นนี้น่ารักมากดูสิ อันนี้แบบเป็นร้านที่ต้องเดินลงไป น่ารักหลายๆร้านเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ ร้านขายไวน์ยังดูดีเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะไปร้านไหนกันต่อคะ
ชื่ออะไรนะโลคี
โลคีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระหว่างทางเดินไปนะคะส่วนมากก็จะเป็นบ้านย่านที่พักเนาะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่บ้างนะคะแถวนี้ร้านอยู่ข้างหน้าเนาะมาค่ะ คาเฟ่ถัดมานะคะ ก็คือคาเฟ่นี้ค่ะโรคีที่เราบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน อันนี้ตรงข้ามร้านนะคะ คือสวยมาก วันนี้แสงดีมาก ร้านมันอยู่ข้างล่างเหรอ
นี่คือโลคีปะ
ใช่
สรุปคือร้านไหน โลคีปะก็ยังไม่รู้
ว่ามา Cafe ถัดมาแล้วค่ะทุกคน Cafe เนี้ยเราเคยจะมากันครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะคะเขาแจ้งว่า วันที่ 13 วันที่ 14เงี้ยปิด ก็คือเราก็เลยไม่ได้มา ก็เลยมาวันนี้ แต่วันนี้โชคดีนะ มาแล้วแสงสวยมากดูสิให้ดูบรรยากาศ อันนี้หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้น 2 กันนะคะ เรามาร้านนี้เลย Dear Moment ค่ะ ไปค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในร้านค่ะทุกคน ร้านเนี้ยคือเราว่าบรรยากาศดีมากๆ แต่ว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะเนาะเป็นวันเสาร์เนี่ยดูสิ บรรยากาศดีสุดๆเลย ที่นี่ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนก็ ใช้ การแปลเอาเนาะ ก็คืออันนี้นะคะเราสั่งเค้กสตรอเบอรี่มา น่าทานมากๆ แล้วก็นี้เป็น เลมอนาดเนาะดูน่ากินมากเลยทุกคน นี่ อีกที่ที่น่าสนใจนะคะ นี่คือ A-Land สาขาฮงแดค่ะ มีชั้นเยอะมากแล้วก็มีเสื้อผ้าให้เยอะมาก มีทั้งวินเทจที่เป็นแบบของเก่ามือสองด้วย แล้วก็แบบของใหม่ด้วย
ร้านคนอยู่